สวัสดีค่ะคุณท่านวันนี้นะคะกลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะอีพีนี้เป็นอีพีที่326แล้วนะคะจำอีพีกันให้ดีๆคุณท่านกำลังรับชมในอีพีที่สามร้อยกกันค่ะวันนี้หนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชม การทั้งหมด23รายการค่ะหากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะคุณท่านอย่างเช่นรายการที่1นนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะชุดกรรมการค่ะรายการที่2นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลวยนะคะวัดโคศิตารามค่ะหรือจะเป็นหมายเลข19 20 21 นะะสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์0891927153ค่ะ 0891927153ค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายเอาท่านรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันคะ่ะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ีนต่อไปนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะไม่มีปัญหา ค่ะฝากคุณท่านนะคะกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะท่านใดปิดทานจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่าท่านมาเริ่มกันที่หมายเลขึ่งกันเลยนะคะวันนี้ค่ะหมายเลขึน,นะคะหนูขอเปิดด้วยนะคะเหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจอเริญน,นะคะ<ๆ>เพื่อบูรณะถาวรน,นะคะท่านวัตถุนะคะ ชุดกรรมการค่ะเป็นเหรียญปี2521นั่นเองค่ะคุณท่านจะได้รับนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเ,เลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะแต่ละเหรียญน,นะคะท่านเจ้าของเดิมนะคะเขานําไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้แล้วนะคะเพื่อไม่ให้หน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนท่านอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่ 1,200บาทเท่านั้นคุณท่าน1,200บาทนะคะปิดให้ทานจองให้ทัานกันนะคะได้มาพร้อมกล่องเลยน้ท่านถือว่าโชคดีมากๆนะคะสามเหรียญแบบนี้เลยนะคุณท่าน1,200บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะเหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชาัดค่ะสวยมากๆเลยน้ท่าน ค่อยู่ในเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดสนใจศรัทธานะคะอยากเช่าบูชานะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่านหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะหน้าเหรียญน,นะครท่านท่านคมชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเลี่ยมเรียบร้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะท่านสวยงามทั้งสามเหรียญค่ะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะของหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อจเจริญค่ะองค์นี้นะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะแต่ในคลิปวิดีโอก็จะชัดมากๆเลยนะคะนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะชุดกรรมการของท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญพร้อมกล่องค่ะแบ่งปันที่1,200บาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะวัดโคศิตารามของท่านจังหวัดชัยนาทนะคะหน้ากล่องของท่านอักขระตัวอักษรน,นะคะยันค่ะชัดเจนเลยนะคะสัญลักษณ์นะคะท่านขออนุญ,ญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะออกให้ทําบุญงานผูกผูกพัทสีมานะคะและฝั่งลูกนิมิต่ะปีสองห้าสองหนึ่งนั่นเองค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะด้านหลังนะงท่านหลังเหรียญเป็นหลังหนุมานด้วยนะคะเรียมาให้เรียบร้อยแล้วนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะไม่ควรพลาดค่ะชุดนี้นะคะแบ่งปันที่1,200บาทเท่านั้นเอาท่าน1,200บาทนะคะจัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะปิดให้ทันกันนะเขาทานหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากแล้วนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเลยนะคะหน้าเหรียญสวยเขาท่าน,นหน้าเหรียญท่านคมชัดเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังฮนุมานด้วยค่ะทานเหรียญปี2 5งหสองหนะคะท่านใดจองทานในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านหลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทนะคะท่านใดนะคะสายท่านนะคะไม่ควรพลาดค่ะ เขาทานเรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะหลังฮนุมานนะคะหมายเลขสนะองนะเขาทานแบ่งปันที่หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะได้พร้อมกล่องเลยนะคะชุดกรรมการนะคะสามเหรียญค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามงท่ทานรายการนี้นะคะเป็นพระปิตายันดวงเล็กนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะ จังหวัดกทมนะคะปี2521 2 5ห้นถึงสองะคะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะคะคุณท่านรายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะนี่ของท่านใต้ฐานนะคะฝั่งตะกุดหนึ่งดอกนะคะ เนื้อท่านสวยมากๆเลยน้องท่านเนื้อผมใบลานะคะปิดตายันดวงเล็กนะคะองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่ห้าห้าบาทเท่านั้นเลยนะคะห้าห้าบาทของท่านนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะคะ องนี้นะคะท่านใดสายหลวงปุโตะนะท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะสวยสมบูรณ์เลยนะคะรายการนี้นะคะแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตากระหนกข้างของหลวงปุโตะนะคะวัดประดู่ชิมพีกอทอมอค่ะปี2521-2523นถึงนะคะปิดตากระหนกข้างรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่านเป็นเนื้อผงใบลานนะคะแขนท่านนะคะนิ้วมือสิบนิ้วชัดนะคะท่านกระหนกข้างนะคะสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่านดูเนื้อปิ้นนะคะสวยๆค่ะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะท่าน ท่านใดสนใจปิดตากระหนกข้างรายการนี้นะคะ550บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารูโรนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะพระอาจารย์ฟั่นอาจารูโรค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ห้ายห้าบาทเท่านั้นเลยนะ,ะท่านห้าห้าบาทนะคะวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลน,นะครค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะคะสิทธิ์ทอสร้างถวายะคะ่ะท่านรายการนี้นะคะห้าหบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระเปิมนะคะท่านพระเปิมนะคะกรุลำพูนนะคะ องสวยๆแบบนี้เลยน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะกันน้ำด้วยนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะเนื้อดินนะคะกรุล้ำพูนะคะ่ะบขอแบ่งปันนะคะที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ5้าบาทของท่านรายการนี้นะคะพระเปิมค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะสวยค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่านรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมาลายฉลุลายไทยงดงามเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำให้หนานๆแบบนี้เลยนะคะทา่านนี่ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะตัวทอมีตัวทอใต้ฐานด้วยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ตัวทอใต้ฐานนะคะรายการนี้พร้อมเลี่ยมของท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์100%ของท่านไม่มีบ่นไม่มีแตกหักนะคะคุณท่านดูเนื้อองค์พระค่ะเก่าเดิมเลยนะคะีย่ยท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะองค์นี้ขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นเลยนะคะสี่ร้บาทพร้อมส่งของท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่านดูด้านหลังนะคะจะเป็นสัญ,ญลักษณ์นะคะ วัดระฆังนะคะ่ท่านสวยมากๆค่ะพร้อมกล่องเลยนะคะรายการนี้นะคะแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะท่าน,านถัดม,มาค่ะมากันที่รายการที่9นะคะหมายเลขเก้นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข,นะขปปไข่นะคะ่ท่านปิตาหลวงปู่ไข่นะคะตรงกลางตรงนี้นะ่ท่านเป็นคราบทององลงรักปิดทองเดิมนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอัคระท่านนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดตาหลวงปู่ไข่400บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่10นะคะขอภัยด้วยนะคะหมายเลข1ิบนะคะท่านวันนี้นะคะเป็นพระงานสายประกวดนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะรายการนี้นะคะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะพิมพ์ใหญ่ท่านเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะประเภทเป็นพระเบญจภาคีค่ะได้รับรางวัลที่1นนะคะในงานเทศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านเป็นเนื้อดินเผหายอดนิยมนะคะนี่ค่ะสวยตรงตามรูปเลยนะคะมารับชมองค์พระพิจารณาไปพร้พรมพรมรอมๆกันค่ะท่านพระรอดรายการนี้นะคะนี่ค่ะท่านองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะสวยงามมากๆเลยนะ้งท่านพระรอดรายการนี้นะคะกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่850บาทเท่านั้นค่ะท่าน850บาทนะคะคุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะนี่ค่ะท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ850บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะท่าน หมายเลข11รายการนี้นะคะเป็นพระสุ้มกรอของท่านกรุวัดบรมมาตาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะประเภทเป็นพระเบญจภาคีด้วยนะคะในงานเทศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะท่านได้รับรางวัลน,นะคะ พระซุ้มกอนะคะท่านใดสนใจนะคะสวยตรงตามรูปแน่นอนของท่านขอแบ่งปันที่850บาทเท่านั้นนะคะแปดบาทพร้อมส่งค่ะอนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะพระซุ้มกอร,รายการนี้นะคะท่านกําแพงเพชรน,นะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านกรุนะคะเนื้อดินนะคะท่าน ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่850บาทเท่านั้นเลยนะคะ850บาทค่าท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพระสุมกอนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปด้วยเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ิมพีนะคะองค์นี้เป็นพระปิดตามหาสเสน่ห์นะคะท่านปิดตามหาสเสน่ห์องค์นี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะมีนท่านเลี่ยมเป็นเนื้อผงเกสรนะคะเลี่ยมกรอบฝั่งเพชรแบบนี้เลยค่ะองค์เล็กๆแบบนี้นะคะเป็นปิดตานะคะคพิมพ์มหาสเสน่ห์ค่ะท่าน เนื้อสวยนะคะสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีค่ะท่าน750บาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเช่นกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นปิดตามหาสเสน่ห์น้องท่านคนละเนื้อกันนะคะองค์นี้นะคะคุณท่านขอแบ่งปันที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะปิดตาหลวงปุโตมหาสเสน่ห์นะคะองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสายหลวงปุโตไม่ควรพลาดค่ะฮัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปุโตะนะคะท่า,ทานพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มหาสเสน์เหมือนกันนะคะสนใจองค์ไหนรีบปิดให้ทันกันนะคะเนื้อผงเกสรนนะคะท่า,ทานไม่ควรพลาดเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะปิดตาหลวงปุโตวันนี้มีมาให้ชมกัรค่ะท่า,ทานไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันที่7 5 0บาทเท่านั้นค่ะ7 5 0บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14บสีอ่านะคุณท่านหมายเลข15รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะคะวัดตะโกของท่านอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ719นะคะรายการนี้นะคะหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคขาท่านดวงตาจมูกนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ นาไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนเคาท่านพ่อรวยนะคะท่านใดลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยนะคะเหรียนนี้สวยมากๆของท่านไม่ควนพาดนะคะเลี่ยมกรอบผาขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะเรียนนี้ขอเปิดแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นนะคะ700บาทพร้อมส่งของท่านเป็นรุ่นชนะจนนะคะปี2556ค่ะด้านหลังตัวหนังสืออักขรท่านชัดนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาทิโก้ท่ท่านเนื้อลงยาสีเขียวด้วยนะคะมาพร้อมเรี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเรื่อนสมณศักดิ์นะคะท่าน,นเป็นปีสองห้าห้าเก้านะคะด้านหลังเป็นหลังพัยดยศค่ะเรือนสมณศักดิ์นะคะ หลวงพ่อรวยรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นเลยนะท่านท่าน700บาทเท่านั้นค่ะเรียนสวยๆแบบนี้เลยนะท่าท่านไม่ควรพลาดนะคะพ่อรวยเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญเหรียญลงยานะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหนุมานเดินดินนะคะของหลวงปู่สวงค่ะ วัดภัยพัฒนานะคะตำบลภัยพัฒนาอเผูสิงห์จศรีสะเกดของท่านหานุมานรายการนี้ขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นเลยนะคะ400บาท,ขทาเขาท่านนีค่ะใต้ฐานนะคะจะอักษระไว้ว่าหลวงปู่สวงนะคะพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะท่านหานุมานนะคะ400บาทเท่านั้นนะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะเทวดาเดินดินนะคะ ของหลวงปู่สวงนะคะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ400บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปุ่โตนะคะพิมพ์ปลดหนี้เขาท่านวัดประดูดชิมพีกรุงเทพนะคะปี2521ถึง2523ค่ะ พิมพ์โปรดนี่รายการนี้ขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นเลยนะท่าน550บาทเท่านั้นค่ะนิ้วมือท่านชัดนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะใต้ฐานฝั่งตะกุด1ดอกค่ะท่านสวยมากๆเลยนะคะพิมพ์โปุดนี่นะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีะคะ่ะรายการนี้นะคะ 5้าห้าบาทเท่านาเนาท่านห้าห้าบาทปิดให้ทันกันนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะถัดามาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะรายการนี้นะคะเป็นยอดขุนพลนะคะท่านอางค์นี้เป็นอขออภัยด้วยนะคะเป็นท่ากระดานนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเขาท่านเป็นเนื้อชิ้นนะคะท่ากระดานนะคะ องสภาพผิวพระนะคะท่านท่านเก่าเดิมเลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะถ้ากระดานรายการนี้ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะรายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะปาสาทิโกนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะเนื้อลุงยาน้องท่านสวยมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเป็นรุ่นไตรมาสปี5 9ารวยรวยร,วยรวยองท่านสามรวยเลยนะคะเหรียญลุงยารายการนี้ขอแบ่งปันที่700ร้อบาทผมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทน้องท่านปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะหน้าเหรียญท่านคมคมชัดๆแบบนี้เลยนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทั่วเนาท่านวัดช้างให้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบองค์สีทองแบบนี้เลยนาท่านสวยงามมากเลยนะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะ ท่านใดสนใจหลวงพ่อทวดวัดช้างให้น้องท่านพร้อมเรี่ยมกรอบเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รายการนี้นะคะเจ0้อบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะเะคุณท่านเนื้อเมฆขพัดนะคะนี่ค่ะเนื้อเมฆขพัดนะคะปิดตาค่ะอยู่ในเลี่ยมนะคะ องนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อที่แน่ชัดนะคะท่านสวยงามมากๆเลยนะคะเนื้อเมฆพัดนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทผมส่งเท่านั้นค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองเขาท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะทัดมาค่ะมากันที่รายการที่2 3่สิบสาค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะวันนี้แบ่งปันเลยนะคะที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านห้าบาทเท่านั้นเลยนะคะคนท่านดูแผ่นทองนะคะคราบทองนะคะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากชอาบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์089 192 7153เค่ะเบอร์โทรเดยนหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ0 8 9 1 9 2 7 1 5 3ท่านใดมีลายสามารถแอดไลน์ก าาเเข้า้มาไดลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ